ก็ไม่ได้ทำโจโจมาสักระยะหนึ่งแล้วนะฮะหลังจากที่คลิปโจโจเก่าๆเนี่ยก็มีสภาพสีงเหมือนท้องฟ้าเมืองโมริโอพอสมควรเพราะงั้นก็ทำอะไรที่มันน่าจะเซฟๆซง่ายๆบ้างละกันเนาะงั้นไหนๆก็มีสแตนที่อยากได้กันไปแล้วก็มาดูกันดีกว่าว่ามีสแตนตัวไหนที่คนไม่อยากได้กันบ้างนะฮะโดยอันดับที่10ก็คือสแตนอิโบนี่เดวิลสแตนของเดโวจากภาค3ที่เป็นสแตนที่ใช้พลังความเครียดแค้นเป็นแหล่งพลังงานในการต่อสู้กับศัตรูพอศัตรูโจมตีมาเนี่ยก็จะส่งต่อความโกรธนั้นอ่ะเข้ากับวัตถุให้้้มันนช่่่วยสูไดซึงงเรือ มันก็ส่งต่อความโกรธให้กับตุ๊กตาที่หน้าตาเหมือนชักกี้ตัวนี้มาสู้ให้ด้วยทั้งเล็กเร็วคล่องควบคุมระยะไกลได้อีกไร้กาศใช่เบาเพียงแต่ข้อเสียใหญ่ๆที่ไม่ควรจะดูเบาของสแตนตัวนี้เลยก็คือร่างต้นนั้นน่ะจะต้องได้รับดามเมจก่อนถึงจะทริกเกอร์ให้สแตนขึ้นมาทํางานได้ซึ่งมันก็แน่นอนอยู่แล้วว่าใครจะมาอยากเจ็บตัวกันล่ะบ้าเปล่าแล้วจากที่ดูนะก็น่าจะต้องเป็นดามเมจระดับหนึ่งด้วยนะคงไม่น่าจะมาแบบตบหัวดังแปะแล้วก็ร้องแห่แล,ลแ,แล้วก็ส มาต่อที่อันดับที่9ของสแตนที่คนไม่อยากได้นะฮะก็คือสไวเวอร์สแตนของกุชชอที่โผล่มาในภาค6กซึ่งเป็นสแตนที่ดีโอผู้ยิ่งใหญ่ผู้เกรียงไกลผู้ที่คุ้นเคยกับสแตนมากกว่าใครๆก็ยอมรับว่าเป็นสแตนที่อ่อนแอที่สุดเพราะมันก็เป็นสแตนที่พอมีใครโกรธเนี่ยก็จะส่งต่อสัญญาณไฟฟ้าจากสมองของคนที่โกรธอะไปสู่สมองของคนรอบๆผ่านพื้นที่เปียกน้ําและคนที่ได้รับสัญญาณไฟฟ้านั้นก็จะโกรธแล้วก็จะถูกกระตุ้นสัญชาตญาณการต่อสู้ออกมาแล้วก็จะเริ่มตตตตต่่่่่่่่อออสสสู้้้กกััััับคนนนนนนนรรขาาาางงงงจจจววววเเเพืใใหมมมแแแ็็็ททีีีุดดซึป เพราะมันไม่สนเลยว่าจะเป็นศัตรูหรือมิตรสหายมันก็ส่งผลให้ทุกคนนะสู้กันเองหมดอีกทั้งเอาเอจริงๆเนี่ยเงื่อนไขก่อนใช้ก็แอบวุ่นวายนิดนึงนะเพราะมันจะส่งผลดีมากๆกับพื้นที่เปียกๆก,ก็คือถ้าเกิดเราจะใช้ก็อาจจะต้องเอาน้ําไปพรมแจ๊ะๆตรงพื้นบริเวณจุดที่เราอยากจะใช้ก่อนแถมยังต้องทําให้ใครสักคนในบริเวณนั้นนะนะโกรธอีกด้วยอืมแต่อันนี้ไม่ยากหรอกนะใช้หลักการเกรนเคบอร์ดพิมพ์แบบไร้ามารยาทไปสักดอกก็ทําให้โกรธได้แล้วแต่ก็นั่นแหละคือถ้าเกิดตั้ง เพราะงั้นก็ค้ำค่ามไป้สแตนตัวนี้ไปละกันมาต่อกันที่อันดับที่8นะฮะก็คือ Purple He ลเส์ของฟูโก้พานาคอต้าหนุ่มรูปงาม i อค52คนดีคนเดิมของภาค5ซึ่งความสามารถสแตนของเขาก็คือปล่อยไวรัสออกมาโจมตีสิ่งมีชีวิตรอบๆโดยไม่สนว่าจะเป็นใครจะของสแตนเพื่อนมิตรสหายตรูหรือลุงข้างบ้านเนี่ยไวรัสของ Purple He ลเส์อ่ะก็ส่งผลโจมตีทั้งหมดเรียกว่ามันโหดมากที่แม้แต่เจ้าของสแตนอย่างฟูโก้ก็ยังไม่ค่อยอยากจะเอาออกมาใช้เลยถ้าไม่จําเป็็็็นนนนนเพพพรราาาาะ้้้้ลดขขึึึมมมตตตััวววอออออองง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 ่่่่่่กกกกไปยยยซสแแีีีบทหคื เจ้าของอ่ะไม่สามารถควบคุมมันได้อย่างสมบูรณ์แบบคือสแตนเนี่ยมันก็มีสติสัมปันชัญญะของตัวเองระดับหนึ่งเลยจึงนาให้ Purple เพอร์เพิลเฮดสเป็นสแตนที่วุ่นวายควบคุมยากแถมสร้างมันหาให้คนรอบข้างอีกใครจะไปอยากได้ล่ะคือจริงๆแฟนโจโจทั้งหลายเนี่ยก็เคยมาเบรนสตอมกันนะฮะว่าจะใช้ความสามารถของเพอร์เพิลเฮดสอย่างสันติยังไงเช่นอาจจะเอาไว้ใช้ผลิตวัคซีนยาชนิดใหม่ๆเอาไปกําจัดสตูพืชต่ตางๆนานาแต่พอมาคิดถึงความเสี่ยงแล้วเนี่ยก็พบว่าไม่คุ้มค่าเลยวะงั้นอย่าไป ความสามารถคล้ายๆ Purple h a ฮสแล้วคนก็พูดว่าไม่อยากได้กันเยอะก็คือ Green Day ของช็อกโกแลตต้าแล้วก็เรดฟูดเดย์ของโปชุดโดยอย่าง g r e นเด a y นั้นนะความสามารถก็จะเป็นคนที่เดินลงที่ต่ำอ่ะก็จะถูกเชื้อราโจมตีโดยไม่สนว่าอีกฝั่งจะเป็นใครมันก็เล่นงานทั้งหมดซึ่งระยะการโจมตีนั้นน่ะตอนแรกก็จะอยู่ในระยะหนึ่งแต่พอมีคนที่ตายจากเชื้อราเพิ่มมากขึ้นอ่ะขอบเขตการโจมตีมันก็จะแผ่วงกว้างมากขึ้นเรียกว่าบางทีตัวเราเองอ่ะก็อาจจะยังไม่รู้เลยว่าขอบเขตมันไปไกลและขนาดไไไไหหนนหนนนกกก็็็จจจะลลาาาายยยยยเเเปปปททํํใ้้้คคคีี่่่่มมววของตตโโดดแแริบบ ที่จะทําให้คนตายโดยไม่สนใจอะไรนี่ก็คงไม่ได้มีเยอะอยู่แล้วลำมังนะเพราะงั้นกรีนเดย์เนี่ยก็เป็นสแตนที่เกินความจําเป็นมากเกินไปส่วนเกรสฟูลเดย์ของโปรชูดเนี่ยที่ปล่อยควันออกมาทําให้คนในบริเวณนั้นแก่หมดโดยไม่สนใจว่าจะเป็นใครโอเคว่าอันนี้มันก็ยังดีอยู่ที่พลิกแพงใช้กับตัวเองได้ด้วยแต่ถ้าเกิดพูดในแง่การใช้งานแล้วเนี่ยก็ค่อนข้างควบคุมยากอยู่ดีแถมยังมาปล่อยควันอีกเมืองไทยตอนนี้แม่งก็เหมือนมีใครใช้สแตนปล่อยฝุ่น pm 2.5อยู่แล้วนี่ก็สาหัสมากอยู่แล้วนะเพราะงั้นอย่าไปมีเเเลไออ้้้สแตนนีี่มมมมคววววาาาาารถโจงงงงกกกบบบืพพัูะ อ่าอ,อันนี้พี่พูดถึงสแตนใช่ไหมครับ มาต่อที่อันดับที่7นะฮะก็คือสแตนของเทพเจ้าอนูบิสจากภาค3โดตัวมันก็เป็นสแตนที่สิงงยู่ในดาบที่ถ้าเกิดใครไปเผลอจับดาบนี้ล่ะก็มันจะสิงควบคุมคนคนนั้นซึ่งมันก็จะทาให้คนคนนั้นน่ะมีวิชาการต่อสู้ใช้ดาบที่แกร่งกล้ามากยิ่งขึ้นต่อให้คนคนนั้นน่ะไม่มีความรู้ในการต่อสู้ด้วยดาบเลยก็ตามเรียกว,ว่าแข็งแกร่งจนทำเอาจทาทโร่ลำบากกันเลยทีเดียวคือฟังดูแล้วก็ว้าวว้าวว้าว,าว,าวาสแต,ตนตัวนี้เจ๋งมากเลยนะเพียงแตม่มันก็มีปัญหาอยู่ข้อหนึ่งก็คือ,อถูกกสิงงนนนัั่แหละะเพรา้ม็ เป็นเราอ่ะต้องทําตามความคิดของเทพเจ้าอนูบิสอย่างเดียวเรียกว,ว่าเป็นทาสบุฟเฟ่ให้เทพอนูบิสอ่ะเลือกใช้หยิบตามใจแล้วพอหลังจากเราได้สติกลับมาเนี่ยเราก็อาจจะพบว่าตัวเราเนี่ยอาจจะเอาดาบไปทําซอยจุผู้คนไว้เยอะแยะแล้วก็เป็นได้หรือไม่ก็บางทีอ่ะอาจจะกลายเป็นเรานี่แหละที่ร่างกายบาดเจ็บเข้าเฟือกโดยไม่รู้ว่าเราไปสู้กับใครมาบ้างจึนทําให้ถึงจะมีเทพมาสิงร่างก็เถอะนะแต่ไม่คุ้มเลยว่ะเพราะงั้นก็เหล็กเลี่ยงสแตนนี้ละกันนะมาต่อที่อันดับที่6กนะฮะกับสแตนที่คนไม่อยากได้ก็คือ rolling stone สแแตตตตนนนนขอองงงโคลิิปปีจาาากกภ5ทท่่เ็ััมมรรรูห ที่มันจะไล่ติดตามเป้าหมายที่มีโชคชะตาว่าจะต้องตายแถมยังเปลี่ยนร่างเป็นคนคนนั้นตอนตายได้ด้วยถ้าโดนสแตนเนี่ยสัมผัสเนี่ยก็จะตายแบบสบายๆอีกซึ่งมันหายใหญ่ของเจ้าสแตนตัวนี้ก็คือเจ้าของสแตนเนี่ยก็ไม่สามารถควบคุมอะไรมันได้ลองนึกภาพนะว่าถ้าเกิดเราได้สแตนเนี่ยมาใช้ในชีวิตประจําวันแล้วมีบางวันที่เรานอนเล่นเน็ตเปิด YouTube อยู่ดีๆเนี่ยนะก็มีก้อนหินโผล่มาต่อหน้าคนรอบๆตัวเราเพื่อบอกว่าคนคนนั้นน่ะมีชะตาที่จะต้องตายแล้ววันรุ่งขึ้นเราก็พบคนคนนั้นตาย ชีวิตเรานั้นน่ะอาจจะมีคนรอบตัวที่จากเราไปแบบไม่ทันตั้งตัวเช่นประสบอุบัติเหตุแต่การที่ต้องมาเห็นคนรอบตัวมีการถูกทานายว่าเขาจะตายในไม่ช้านี้มันก็อดที่จะสร้างความรู้สึกผิดให้แก่ตัวเราเองไม่ได้ว่าคนคนนั้นน่ะจะมีเวลาบนโลกนี้อีกไม่นานแล้วแถมยังเป็นชะตาที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ด้วยเรามีส่วนที่ทําให้เขาเสียชีวิตด้วยหรือเปล่านะวันที่เรารู้ชะตากรรมของคนที่เรารักอ่ะเราจะรู้สึกอย่างไรกับเวลาที่เหลือดีนะ เด,เดี๋ยวพี่พี่พมึงจะดึงเศร้าทําไมครับอ้าวโทษโทษโทษงั้นมาต่อกันที่อันดับที่5นะฮะก็คือสแตนซูเปอร์ไฟจากภาค4ที่เป็นสแตนที่ผูกติดก,กับหอคอยเสาไฟฟ้าขนาดใหญ่ที่ความสามารถของสแตนก็คือทําให้ทุกคนที่เข้าไปในบริเวณหอคอยอ่ะจะไม่สามารถหลบหนีออกจากหอคอยนั้นได้เนื่องจากถูกบังคับให้เป็นส่วนหนึ่งของหอคอยหากจะหนีเนี่ยก็ต้องมีคนที่เข้ามาแทนที่ถึงจะออกไปได้อีกทั้งสแตนเนี่ยก็ยังเป็นเอกเทศคือถึงเราจะไปจัดการกับคนที่เราคิดว่าเป็นร่างต้นอย่างคานดาเอจิโทโยฮิโรก็ไม่มี ยนทำให้สแตนเนี้ยมันยิ่งกว่าพวกเกมลงทันอะไรทั้งหมดเลยนะเพราะลองมาคิดดูว่าคนธรรมดายอย่างเราเนี่ยต้องอาศัยอยู่ในพื้นที่ที่ซูเปอร์ไฟขังเอาไว้อะอย่างหอคอยเหล็กเนี้ยคงจะอดตายหรือไม่ก็บ้าตายแน่แถมจะไปหลอกล่อให้คนอื่นมาติดในหอคอยแทนเราก็ดูจะเป็นเรื่องยากเพราะใครจะมาล่ะอย่างโจสุเกะตเนี่ยเขายังมีเหตุผลที่บุกเข้ามาในหอคอยเลยคือโอเคหละว่าด้านในหอคอยเหล็กเนี่ยมันก็ยังพอมีสิ่งอำนวยความสะดวกให้คนที่ชอบพอเพียงอาศัยอยู่ได้เช่นมีแผงโซลา่าเซลล์ผลิตไฟฟ้าน้ำฝนที่เก็บแล้วก็คลองเพียง แล้วก็โปรตีนเช่นกระต่ายหรือปลาที่จับได้อารมณ์เหมือนพวกรถบ้านที่คนชอบอะไรแบบนี้อาจจะสนใจอยู่ก็ได้นะก็อย่างคาเนดาอีจินนี่แหละที่วันใหญ่จะอยู่ด้วยตัวเองโดยวิธีชีวิตพึ่งพายตัวเองแบบเก๋ๆในหอคอยนี้แต่คนธรรมดายอย่างเราๆเนี่ยก็ถือว่าสแตนเนี่ยเลวร้ายยิ่งกว่าคุกซะอีกมาต่อกันที่อันดับที่4เลยนะฮะซึ่งอันนี้ขอเกริ่นก่อนนิดนึงว่าในภาค6นะช่วงที่ฟูลไฟเตอร์กับพุชชี่นั้นน่ะกำลังต่อสู้ชิงไหวชิงพลิปกันอย่างดุเดือดนั้นมีอยู่ตอนหนึ่งนะฮะท สภาพตัวเองแต่ปรากฏว่าน้ําที่ฟูไฟเตอร์เปิดมาโดนตัวเองนั่นกลายเป็นน้าร้อนจนึงทาให้ฟูไฟเตอร์เนี่ยสลายไปซึ่งสายที่ทาให้ฟูไฟเตอร์โดนน้าร้อนนั้นน่ะก็เพราะพุชชีเอาดิสสแตนตัวหนึ่งอ่ะไปเสียบใส่ฟูไฟเตอร์ซึ่งก็แปลว่าความสามารถของสแตนในดิสนั้นก็คือสแตนที่เปลี่ยนน้าให้กลายเป็นน้ําร้อนฮะอะไรนะ Uh, เป็นสแตนที่ชื่อไม่รู้ร่างต้นก็ไม่รู้แต่ความสามารถก็คือทําให้น้ําที่เราสัมผัสนั้นนะมันร้อนขึ้นเรื่อยๆด้วยพลังของเราเองถามจริงความสามารถอะไรเนี่ย <laughs> คือเอามาใช้กับฟูลไฟเตอร์ในตอนนี้มันก็มีประโยชน์อยู่หรอกแต่ลองนึกถึงในสนถานการณ์อื่นนะนี่คงคงเป็นความสามารถสแตนที่อ่อนด๋อยมากที่สุดตัวหนึ่งเลยแถมจะหาสถานการณ์ใช้ให้เป็นประโยชน์ก็ยากเพรพอนึกถึงชีวิตประจําวันนะ่ะถ้าเราอยากได้น้าร้อนนะ่ะก็แค่เดินไปต้มหรือเปิดการน้ําร้อนเราก็ได้แล้วปะ่ะหรือถ้าเกิดมาเมืองไทยเนะี่ยก็ได้ความร้อนฟรีๆเหมือนกันแล้วถ้าเกิดเราดูจาก สตนที่ทางานอัตโนมัติเพราะงั้นสรุปก็คือมันเป็นสแตนที่ทําให้น้าร,รอบๆตัวเราเนี่ยเป็นน้าร้อนแบบตลอดเวลาโดยอาจจะควบคุมไม่ได้ซึ่งใครมันจะไปอยากได้ล่ะแค่ให้กินกาแฟร้อนๆก๋วยเตี๋ยวร้อนๆหรืออาบน้ําแบบร้อนๆเนี่ยก็ทนก็ไม่ไหวแล้วพองหมดเรียกว่าสแตนเนรไรประโยชน์สุดเลยล่ะมาต่อที่อันดับที่3นะฮะก็คือสแตนไฮเวย์ทูเฮลของ Thunder McQueen จากภาค6ในบรรดาสแตนของโจโจ้ภาค6นั้นก็มีหลายตัวนะฮะที่มีความสามารถที่หลุดโลกแต่ในบรรดาทั้งหมดทั้งมวลนั้นอ่ะไฮเวย์ทูเฮลเนี่ยก็ยน นนก็จะมีรูปร่างคล้ายแท่งที่มีใบพัดยื่นออกมาความสามารถก็คือพอเราสร้างดาเมจให้กับตัวเราเองอะ่ะตาเกตที่เราเล็งไว้อะ่ะก็จะโดนดาเมจในลนักษณะเดียวกับที่เราโดนไปด้วยพูดอีกอย่างก็คือคุณสามารถพาคู่ต่อสู้ของคุณอะ่ะไปลงนรกกับคุณได้ตามชื่อสแตนเลยซึ่งมันก็แน่อยู่แล้วว่าการที่ทําให้ตัวเองต้องเสียหายด้วยเนี่ยถึงจะโจมตีศัตรูได้นะก็ย่อมเป็นสแตนที่ไม่มีใครอยากได้แน่คือถ้าเกิดมองในแง่ผลลัพธ์ก็ถือว่าเป็นสแตนที่มีประสิทธิภาพมากนะเพราะทำให้ศ ราแค้นใครแล้วเราจะสร้างเดเมจให้เกิดตัวเองอ่ะเพื่อให้อีกฝั่งโดนเหมือนเราคนลักษณะนั้นก็น่าจะเป็นคนส่วนน้อยแหละต้องเป็นคนเพี้ยนๆน่าลำคาญเอาแต่ใจแบบแมคควีนนี่แหละนะถึงจะดูใช้สตนตัวนี้้ะคุ้มค่าแล้วเกิดคนทั่วไปแล้วก็ไฮเวลทูเฮลเนี่ยก็หาประโยชน์อะไรจากมันไม่ได้เลยจริงๆมาต่อกันอันดาบที่2ของสแตนที่ไม่มีใครอยากได้และฮะก็คือโนโตริสบีไอจีของคาเน่จากภาค5หนึ่งในแตนที่แข็งแกร่งที่สุดของภาคซึ่งก็เป็นแตนที่ตรวจับวัตถุที่เคลื่อนไหวเร็ แ่สแตนต่างๆเนี่ยก็เป็นสแตนที่โหดมากทั้งความเร็วระยะความต่อเนื่องของพลังเนี่ยก็เป็นอนันต์ทั้งหมดเรียกว่าถ้าเกิดมันทํางานแล้วเราก็คู่ต่อสู้เนี่ยแทบจะหนีไม่ได้เลยพอมันดูดพลังเข้าไปแล้วเนี่ยก็ขยายร่างใหญ่ขึ้นอีกแข็งแกร่งตายยากแถมเจ้าของสแตนเนี่ยก็ไม่ต้องมาวุ่นวายควบคุมอะไรสแตนด้วยซึ่งเนี่ยก็คงจะเป็นปัญหาใหญ่ที่สุดของโนโเรสบีไอจีเลยนะฮะเพราะสแตนตัวนี้จะทํางานก็ต่อเมื่อร่างต้นตายไปแล้วเอา้า จะมีสแตนตัตวนี้ไปทํามะเขืออะไรวะถ้าต้องตายก่อนถึงจะใช้งานได้ใครมันจะไปอยากได้วะพี่ครับพี่ครับแต่มันอาจจะมีบางคนที่เป็นพวกแนวแค้นสังคมอารมณ์แบบหลังจากกูตายไปแล้วอะ่ะกูก็อยากจะสร้างสรรพหลาขึ้นมาให้ออกอละวาดให้เต็มที่ไปเลยอ๋อก็เออก็พอเข้าใจความรู้สึกนะแต่เดี๋ยวก่อนลองแต่ตองดูดีๆก่อนนะถ้าเราใช้สแตนตัวนี้คนที่เรารักครอบครัวหรืออะไรต่างๆที่ไม่เกี่ยวข้องอะ่ะก็อาจจะโดนลูกหลงไปด้วยนะเว้ยอีกทั้งจะมาดูว่าพลังของเราเนี่ยมันใช้ได้ผลจริงๆไหมก็ไม่สามารถตรวจสอบได้เพราะเราาายยไปกก่อนล้เะ็มี เฮสตนแบบเนี้ยเออว่าแต่เจ้าของสแสตนมันรู้ได้ไงว่าว่าสสตนนีมันจะทริกเกอร์ตอนที่มันตายไปแล้วมันน่าจ,จะมี2เหตุผลนะครับพี่อย่างแรกก็คือสสตนเนี่ยมันอาจจะคุยกับเจ้าของเหมือนสไปคเกิลหรือไม่ก็เอ็กโคหรือไม่ก็เดียบอลโลแน่นะนะอาจจะมีลูกน้องสักคนที่มีสแสตนที่มีความสามารถคล้ายๆไว้สเน็กที่สามารถตรวจจับคนอื่นได้ว่าสแตนเปนแบบไหนครับ โอเคมาถึงอันดับที่1แล้วนะครับสำหรับสแตนที่คนไม่อยากได้มากที่สุดก็ขอสแสดงความยินดีด้วยนะครับกับชีตทริกจากภาค4ีที่เป็นสแตนที่ขึ้น Hall of Fame จากแฟนๆโจโจเลยว่าเป็นสแตนที่ไม่มีใครอยากได้มากที่สุดคือสแตนตัวนี้ถ้าเกิดเทียบก,กับตัวอื่นๆเนี่ยมันอยู่นอกเหนือจากสิ่งที่เรียกว่าไม่มีประโยชน์ใช้ยากหรือต้องมีคอสที่สูงเพื่อให้ได้ผลลัพธ์ทั้งหมดเลยเพราะเนี่ยม่งเป็นสแตนที่มีแต่ข้อเสียเลยจริงๆความสามารถของมันก็คือจะไปเกาะหลังใครสักคนแล้วถ้าเกิดใครก็ตามเนี่ยมาเห็นหลังของคนที่ถ เก่าก็จะตายทันทีคือไม่อยากจะเรียกว่าเป็นสแตนเลยนะเป็นเหมือนสัมภเวสีวิญญาณโชวร้ายซะมากกว่า<ม>เวลาเดินไปไหนตอนไหนเนี่ยก็อาจจะสร้างอันตรายให้แก่คนรอบข้างได้ทั้งหมดแถมยังต้องคอยเอาหลังถูกกำแพงไปเรื่อยๆไม่ให้ใครเห็นเพื่อไม่ให้ตัวเองตายด้วยโอเคเพราะเมืองโมริโอเนี่ยเป็นต่างจังหวัดก็ยังพอทําแบบนั้นได้แต่ลองนึกเป็นเมืองใหญ่ๆเมืองหลวงเนี่ยไม่มีฐานที่จะทาให้ไม่ให้ใครเห็นหลังเราได้อย่างแน่นอนแถมหากเราจะโจมตีสแตนตัวนี้ตัวเราอ่ะก็จะได้รับความเสียหายไปด้วยลองนึกภาพว่าถ้าเกิดเราตตตาาาาายยยเเเพระะจ้้้้้ััวววนนนนนนีีีแลกก็็มคคคุ่อป อคนนี้ถูกคนอื่นเห็นหลังก็เลยตายครับคนจะน้าอับอายหน้าดูอะแล้วคือลองมานึกดูว่าพอจะมีทางไหนที่รอดจากเจอสแตนตัวน,นี้บ้างก็คงจะอย่างเช่นปีกวิเวทไปอยู่บนภูเขาหรือไม่ก็ไปอยู่ป่าคนเดียวตลอดชีวิตก็อาจจะพออยู่ได้นะแต่ก็ต้องเป็นคนที่แบบสามารถอยู่คนเดียวบนป่าเขาได้แบบพ่อหนุ่มซ ER ูเปอร์ไฟนั่นแหละ โอเคก็คบกันไปแล้วนะฮะสำหรับ1ิอันดับของสแตนที่คนไม่อยากได้จริงๆมันก็ยังมีอีกหลายตัวเลยนะที่ไม่ไดเอามาพูดถึงเช่นสแตนของโฮลี่แม่โจทาร่สแตนชูก้าร์เมลเทนของภาค7บลาบลาบลา,บลาว่าแต่สนุกกันไหมครับทุกคนสนุกมากๆเลยครับสนุกมากๆากมากมากเลยครับอ่าถ้างั้นก็มีแถมให้อีกตัวหนึ่งนะฮะแต่อันนี้จะเป็นของภาค7นะซึ่งก็จะสปอยคนที่ดูแต่เมะเพราะงั้นก็เปิดไปก่อนนะครับโดยสแตนอีกตัวหนึ่งที่คนพูดกันเยอะนะฮะว่าไม่อยากได้ก็คือเฮ่าของโบโกโลโก้ชาย ซึ่งสแตนของเขาอย่างเฮย่าเนี่ยก็เป็นสแตนที่เอ่อไม่ทําห้าอะไรเลยนะฮะนอกจากมาชมให้กําลังใจเจ้าของสแตนเฉยๆแค่นั้นแหละคือจริงๆสแตนตัวนี้ก็มีกลุ่มคนที่เห็นต่างนะว่าเฮ้ยอยากได้นะเพราะคนสมัยใหม่อ่ะต้องเผชิญหน้ากับความเครียดหลากหลายรูปแบบจึงทาให้ในบางอารมณ์เนี่ยก็อยากได้ใครสักคนน่ะมาช่วยชมให้กําลังใจเราหน่อยเหอะเรื่องอะไรก็ได้แต่ถ้าเกิดลองคลิกตรงกันข้ามกันแล้วก็มันก็เป็นสแตนที่มีหลายคนอบอกว่าไม่อยากได้เหมือนกันถามว่าทําไมสมมตินะถ้าเกิดเรานั่งเศร้าแล้วก็รู้สึกว่าตัวเองไร้ค่่่่่าาาาาาาออยูเชนนนนจจะโดดดหหัวว้ทํงไมี เฮ hey, ย่าก็จะโผล่มาแล้วก็ให้กําลังใจเราว่าไม่เป็นไรนะครั้งต่อไปเนี่ยจะต้องทําได้ดีแน่ๆเราไปสมกาชาแล้วหมดไปสัก300โลแต่ได้แต่กระเลือนล้วนเฮ hey, ย่าก็จะโผล่มาให้กําลังใจเราว่าไม่เป็นไรนะสมครั้งต่อไปเนี่ยน่าจะต้องได้ SSR แน่ๆไปลงทุนในคลิปโตแล้วพอแตกระเบิดหมดเลยยังจะเล่นต่อไปดีไหมนะเฮ hey, ย่าก็จะโผล่มาแล้วบอกว่าเลยต่อไปเลยไอ้นองเดี๋ยวฉันเนี่ยจะช่วยปกป้องนายเองสรุปก็คือเฮย่าเนี่ยมันจะโผล่มาให้กําลังใจเราก่อนที่เราจะได้ไต่ตองอะไรจริงๆก่อนเพราะงั้นถ้า เนี่ยชีวิตของเราอ่ะก็อาจจะพังทลายวิน่าสันตโลเลยก็เป็นได้เพราะฉะนั้นคนที่จิตใจเศร้าๆจนอยากได้สแตนเฮ้ยเนี่ยมาช่วยให้กำลังใจแล้วก็ก็ต้องระวังจุดนี้กันด้วยนะครับจุกก